คุณผู้ชมครับการเข้าไปใช้โครงการมาตรการช็อปช่วยชาติคุณผู้ชมไปซื้อของ 15,000 ไม่ได้หมายความว่าจะได้เงินกลับมา 15,000 บาทครับแต่ว่านำส่วนนั้นไปลดหย่อนภาษีได้ตามฐานเงินเดือนของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีคำแนะนำว่าคุณผู้ชมจะทำให้เงินงอกเงยได้อย่างไรจากเงินจำนวนนั้นนอกเหนือจากการไปใช้ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีครับ ปัจจุบันนะครับเงื่อนไขในการคืนภาษีมาตรการช็อปช่วยชาติจะคำนวณตามฐานภาษีของเงินได้ของแต่ละบุคคลเริ่มจากถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีรายได้สุทธิต่อปี 150,000 บาทไปถึง 300,000 บาทก็มีฐานภาษีที่ร้อยละ 5 จะได้เงินคืนภาษีสูงสุดนะครับถ้าเกิดว่าไปซื้อของ 15,000 นำไปลดหย่อนภาษีจะได้คืนกลับมา750 บาท รายได้ 300,000 ถึง 500,000 บาทต่อปีฐานภาษีร้อยละ 10 ได้คืนมา 1,500 บาทจนไปถึงสูงสุดมีรายได้เกิน 4 ล้านบาทต่อปีขึ้นไปนะครับฐานภาษีเนี่ยร้อยละ 35 ก็ได้คืนสูงสุด 5,250 บาทครับ ทางด้านของนายสินธนันท์บุญยอดผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็แนะนำว่า ผู้ที่ต้องการ เข้าไปร่วมมาตรการช็อปช่วยชาติควรจะลงทุนในสิทธิพิเศษทางภาษีก่อนแล้วจึงไปซื้อสินค้าที่ได้สิทธิพิเศษในการลดหย่อนภาษีนะครับเช่นการนำเงินส่วนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารแห่งทุนจำพวก LTF RMF ต่างๆเนื่องจากว่าเป็นการลงทุนตลาดหุ้นระยะยาวสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ร้อยละ 10 ต่อปีครับ ยกตัวอย่างง่ายๆหากนำเงินจำนวน 15,000 บาทไปลงทุนสิ้นปีคุณผู้ชมจะได้ค่าเฉลี่ยเรื่องของรายได้ประจำปีร้อยละ 10 คิดเป็นมูลค่าเพิ่ม 1,500 บาททำให้เงินทั้งหมดจะเพิ่มจาก 15,000 บาทเป็น 16,500 บาทนั่นเองครับ หากไปลงทุนต่อเนื่องในปีถัดไปก็จะได้ค่าเฉลี่ยรายได้ประจำปีเพิ่มขึ้นร้อยละ 10 ของ 1,500 บาทก็คิดเป็นมูลค่าเพิ่มรวม 1,650 บาทเงินที่มีทั้งหมดก็จะเป็น 18,150 บาทในสิ้นปีถัดไปครับ แต่หากรับความเสี่ยงของตลาดหุ้นไม่ได้แนะนำแบบนี้ให้คุณผู้ชมนั้นไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้แต่ว่าให้ผลตอบแทนน้อยกว่านะครับมูลค่าเพิ่มเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 5 ต่อปีครับ การนำเงินไปใช้ในช่วงนี้ควรจะยึดหลักเก็บก่อนจ่ายหากยังไม่เคยลงทุนควรจะลงทุนก่อนนะครับ จึงนำเงินส่วนที่เหลือจากการลงทุนนั้นไปซื้อสินค้าเพื่อไปลดหย่อนภาษีต่อไปครับเพราะว่านอกจากจะได้รับเงินคืนในการปันผลจากกองทุนแล้วก็ยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกินร้อยละ 15 ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีในปีนั้นๆเท่ากับว่าจะได้เงินมากกว่าการลดหย่อนภาษีจากมาตรการช็อปช่วยชาติถึง2เด้งนั่นเองครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด Subscribe Thairath TV ที่นี่เลยครับ
แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ
กดเลยนะครับ